โอ้โห บันเทิง ผู้ร่วมทริป2คนแรก ตาดา ตาดา ก็คือเป็นผู้ร่วมทริป2คนที่เดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่อื่นอีกนะคะ อันนี้เป็นผู้ร่วมทริปแบบไปไหนก็ไปกันได้แค่2คน ส่วนอีก2คนจะเป็นใคร ต้องรอติดตาม เพราะว่าอีก2คนเขาบินตามมาทีหลัง ก็คือรอบนี้พิเศษมาก เรากำลังทำตัวประหยัดกันอยู่ค่ะ <laughs> นี่เรานั่งรถไฟ ไม่น่าเชื่อ ก็คือเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนิดนึงว่า จริงๆมันมีตัวที่เป็นแบบ travel card ก็ต้องไปซื้อที่ Terminal 2 แต่ว่าเราอ่ะมาจาก Terminal 1 แล้วก็รถไฟอ่ะอยู่ Terminal 3 เพราะฉะนั้นอ่ะเราเดินมาแล้วอ่ะเราประหยัดก็จริงแต่ว่าเราเป็นคนขี้เกียจเราก็เลยประหยัดครึ่งๆกลางๆด้วยการซื้อไออันเนี้ยมาเลยนะคะ อันเนี้ยก็เป็นแบบตัว AEZ Link ก็จะใช้กับทุกอย่างในเนี้ยได้ แต่ว่าปัจจุบันมันก็จะมี EZ Link ที่แบบว่าใช้กับในแอปได้เลย เดี๋ยวจะลองผูกดูก่อนว่ายังไงแต่ค่าบัตรอันเนี้ย10 บาท แล้วก็ข้างในจะมีเงินอยู่ 5 บาท ใช้เป็นบาทละกัน ก็คือบัตรละ10 แล้วก็ข้างในมีเงินอยู่ 5 แล้วก็เติมเงินได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูก่อน เพื่อนมาสิงคโปร์วันแรกนะคะ เพิ่งลงเครื่องหมาดๆเลย ล่าสุดนับเหรียญแล้วค่ะ
นับเหรียญ
จะเอาไปต่อยอดที่คาสิโนนะคะ มาดูผลกัน
เอาค่าตั๋วคืน
เขาโตขึ้นมาแล้วค่ะ นี่โอ้เป็นดูโอ ก็คือตอนนี้ผู้ร่วมทริปของเราอีก2คนเครื่องบินลงแล้ว แต่ว่ายังมาไม่ถึง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพาพี่มี่ไปที่ที่เขาน่าจะ enjoy ที่สุด เพราะว่าเขาชอบการกินไอติมนะคะ ก็เลยจะพาไปเป็น museum ไอศครีม ที่ดูมา research มาจากคนอื่นๆเนี่ย มันฉากเฉิมเป็นสีชมพู ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยนุ้จะแบบเป็นสีชมพูดีไหม แต่ว่ามันก็จะกลืนกันไปหมดวันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นแบบน้องสีเทานะคะ โอ้โห ดูความแดดใดๆเอ่ย ร้อนมาก ก็น่ารักค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็น Halloween event เขาก็เลยให้ถุงเรามาด้วย เขาจะมีโค้ดให้เรา trick or treat แล้วก็จะได้ขนมไข่ถุง เขาก็บอกว่าที่นี่กฎก็คือเรา no way back ก็คือถ้าสมมติเดินก็คือถ่ายรูปห้องนี้ก็คือต้องถ่ายให้เสร็จเลย แล้วก็เราจะไม่ย้อนกลับมาแล้วค่ะ ไปเที่ยวกัน โฉมหน้าตากล้องเราวันนี้ ตากล้องเราไม่พกกล้องมาเลยสักตัวหนึ่งเอ้ยนางแบบเว้ยวัดซ่าน ไอติมสองรสค่ะ Apple Pie กับ Pink Vanilla น่ารักมาก ที่แรกก็น่ารักแล้ว <laughs> ตามมาเที่ยวกันได้ ทริปนี้จะพาไปกินของอร่อยมากับเราไม่ต้องห่วงเรื่องกิน คือเราก็พามาถูกคนมากสองคนที่เราพามาด้วยก็คือแวะทุก station ไอติม คือเขาไม่เสียใจแน่อะค่าเข้าอะคือกินคุ้มเวอร์ อันนี้เป็นไอติมเขาเรียกว่าไงเนี่ย
ชานมเผือก
เป็นไอติมตัดตัด Thank you อร่อย ข้อดีของการทำวีเนียร์คืออะไรรู้ป่ะจะกัดไอติมเย็นแค่ไหนอะไม่ขยาดเลย เพราะว่าข้างหน้าเป็นเซรามิกหมดเลยฟินมาก มาช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ The Shop Marina Bay Sands ก็คือมีแผนว่าจะช้อปปิ้งกันนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเราจะซื้ออะไรดี แต่ว่ามีคิดไว้อยู่ในใจว่าOff-White ร้านใหญ่มาก <laughs> เสียทรัพย์ค่ะ คือจริงๆแล้วเล็งกิ๊บติดผมไว้นานมากแล้วตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะซื้อใน IG ดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมีอันที่แบบน่ารักออกใหม่อะไรเงี้ย ก็เลยมาเอา น่ารักมาก แต่ตอนนี้ผู้ร่วมทริปของเราอีก2คนกำลังเดินทางมา เรื่องราวก็คือว่าเสาร์อาทิตย์ที่มารีนาเบย์แซนด์ถ้าสมมติทุกคนไม่จองร้านอาหารไป คือไม่ได้กินแม้จะมิชลินสตาร์หรือไม่มิชลินสตาร์ก็คือศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวสิงคโปร์แนะนำว่าร้านข้าวต้องจองมาก่อนโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เลยมาร้านนี้แทนเป็นร้านของแบบที่เพื่อนพี่บอลแนะนำมา ก็เลยมาลองชิมดูก็จะบอกว่าแบบเมื่อยมากแล้วก็คือร้านข้าวหายากมากจริงๆ ถ้าสมมติว่าแบบเป็นพวกในห้างมันยากจริงทุกคนสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้อิ่มแล้วค่ะกำลังมาเดินหาของหวานนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลของเพื่อนๆเราก็คือชอบทานของหวานมากๆ เราก็เลย search ไปเจอร้านบิงซูร้านหนึ่งลองกันดีกว่า แถวเนี้ยย่านที่มาแถวๆเนี้ยคือมันเป็นเวิ้งใหญ่มันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงไชน่าทาวน์แล้วแบบคือร้านทุกร้านแต่งน่ารักมาก แล้วก็เป็นพวกแบบเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก ก็คือร้านคนเยอะมาก คือตอนแรกคิดว่าแบบเป็นร้านแค่คูหาเดียวเล็กๆ ก็คือเข้ามาข้างในอ่ะ มันเป็นเหมือนสามคูหาติดกันข้างในคือใหญ่ คือหลักๆมันเป็นเหมือนคล้ายๆบิงซูหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีพวกแบบเต้าหวยเหรอ เป็น feeling เชงซิมอีเราไม่ใช่สายของหวาน เดี๋ยวให้คนที่เป็นสายของหวานเขาสั่งกันว่าเขาจะกินอะไรกัน อันนี้คือวุ้นตะไคร้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น mango ลิ้นจี่ หอมลิ้นจี่มาก แล้วก็อันนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวเราซอสมะม่วง
ดูยังไงก็ใช่อะ
<laughs> เดี๋ยวเราซอสมะม่วง
ลองชิมจากของที่อยากกินที่สุดในโต๊ะนี้คือวุ้นตะไคร้ ไม่หวานนะ แล้วก็แบบสดชื่นดี ของที่ควรสั่งคือเนี่ยแหละวุ้นเลมอนการ์ด
ไม่แต่บิงซูก็โอเค คือโอเคตรงที่ว่าเนื้อน้ำแข็งเนียน
เป็นไงก๋วยเตี๋ยวหลอด
อร่อยดีแต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
<laughs> ก็คืออะไร
แป้งมันไม่เหมือนกันแป้งมันเป็นวุ้นเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นแป้งวุ้นข้างในก็เป็นมะม่วง
แต่หน้าตามันคืออะดูยังไงก็เลยเตี๋ยวหลอดอะอ๋อลืมแนะนำทุกคนอันนี้คือผู้ร่วมทริปของเราอีก2คนนะคะ เป็นครีมกับฟ้าโดนหลอกมา มาแล้วค่ะ คนที่เขาสั่งอันนี้นะคะเพราะเขาคิดว่ามันเป็นเฉาก๊วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง
ให้น้ำผึ้งมาด้วยนะ
อ่ะลองไม่ลองก่อนเร็วๆ
เฮ้ยเฉาก๊วยชัวร์ ว้าว
อันนี้คือร้านหมู
ของเด็ดสิงคโปร์ค่ะ
มีเชียงเคียง อันนี้น่ากินมากเป็นกุนเชียง แต่ว่าอันนี้แหละคือของเด็ดสิงคโปร์หมูแผ่นค่ะ ร้านนี้เท่านั้นเลย หมูทุกคนสั่งแกร็บฟู้ดมาค่ะ เป็นแบบเป็ดกับไก่ น่ากินมาก ล่าสุดทำอะไรคะ ปาร์ตี้หมู หมูมีเชียงเฮียงแบบเป็น mini pack
mini portion
ดีนะมันแบบว่ามันทำให้มือเราไม่ค่อยเลอะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องมานั่งฉีกหมูเองคือซื้อเป็นกิโลแล้วมันใหญ่แล้วมันห่อแค่กระดาษแล้วเวลาถือกลับประเทศแล้วมันยากอะแต่มันจะไม่ค่อยหอมเท่านะรู้สึกว่าอันยองตอนเช้านี้นะคะ
ต้องเอาช้อนส้อมมาเอง
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง <laughs> เรากำลังออกไปกินติ่มซำร้านที่แบบชาวเน็ตแนะนำกันมาเยอะๆ ก็คือ plan เรายาวนานมากเพราะว่าจะกินติ่มซำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป Underwater World เอ้ยเป็น Sea Aquarium เขา Underwater World อะแล้วก็มีไปงานฮาโลวีนตอนกลางคืน
รู้ที่มาที่ไปของการจองโรงแรมห้องละไม่เกินคืนละ3-5,000แล้ว
ไม่รีวิวก่อน ตอนแรกอะเรามาสิงคโปร์กันใช่ไหม เราคิดว่าเราจะมาเที่ยวแบบขำๆ เราก็เลยกะว่าเราจะจองโรงแรมไม่แพง งบเท่าไหร่
3,000 บาททุกคน
แล้วเป็นไง3,000 บาท request อะไรบ้าง
เอาใกล้สถานีรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า แต่ใช้รถไฟฟ้าไหม
ไม่ใช้ เอาห้องใหญ่เตียงคู่
แล้วเป็นไง
ได้ตรงทุกประการแต่ว่าห้องข้างพูดอะไรได้ยินหมดทุกอย่าง ห้องฝั่งนู้นพูดอะไรได้ยินหมด ใครพูดมาจากลิฟต์ใครเดินออกมาจากลิฟต์ได้ยิน
จริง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 แอร์เย็นไหม
แอร์ไม่เย็น
ห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำแคบมากหมุนตัวปุ๊บอาบน้ำหมุนตัวปุ๊บออกเลย
แล้วที่ฉีดตูดมีไหม
ไม่มี
เป็นไง
เป็นเมนวันนี้
แล้วคือแบบว่าคนแบบเขาขึ้นลิฟต์มาใช่ไหมเขาก็มาแซงคิวเรา เคยตัดพ้อชีวิตไหมเคยรู้สึกว่าแบบทำไมชีวิตนี้ต้องมาทำอะไรลำบากลำบากด้วยทำไมเราต้องโดนแซงคิวทำไมเราต้องแบบ
ขนาดอยู่ประเทศพัฒนาแล้วสิงคโปร์เนาะ
งงมากก็เลย
แต่จริงๆแล้วคนที่แซงคิวไม่ใช่คนสิงคโปร์
จริงๆแล้วทุกที่ในสิงคโปร์แนะนำว่าจะไปกินร้านอาหารไหนๆอะจองคิวเถอะอันนี้เป็น
ได้แล้ว
suggestion จากนุกเลยนะ คือถ้าสมมติว่าไม่จองคิวใช่ปะต้องมานั่งรอยิ่งแบบมารีนาเบย์อะยิ่งไม่มีเลยก็แนะนำให้ทุกคนอะจองคิวมาจากในเว็บเลย
ที่นี่
ไม่อย่างนั้นอะไม่ได้แดก จะชิมข้าวผัดหมูแดงให้ดูเพราะว่าห้น้าตามันแบบ
โอ น่ากินมาก
น่ากินมาก
ฉ่ำเวอร์
ข้าวมันเหมือนบ๊ะจ่างอะแต่มันไม่ได้เป็นข้าวเหนียวนะเป็นข้าวธรรมดาแล้วก็หวานหวานมันๆร้อนๆตัวหมูแดงคืออร่อย
หมูแดงอร่อยเวอร์
อันนี้ดีทุกคนคือหน้าตาดีด้วยแล้วก็แบบรสชาติดีควรสั่งอันนี้คือเราเห็นว่าเขาอะทำเส้นขึ้นมาเองเราก็เลยอยากลองนะคะ คือตรงนี้มันเรียกว่า East Coast นะคะ ก็จะเป็นย่านที่แบบว่าออกมาทางนอกเมืองนิดๆ อันนี้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันมาครั้งแรก แต่ว่าแถวเนี้ยคือเขาทำเหมือนทั้งแถบตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่หมดเลย แล้วก็ตกแต่งน่ารักแถวนี้ก็คือน่ารักมาก นี่เรามากินไอติมนะคะ ชื่อร้าน Bird of Paradise เพื่อนๆอยากกินไอติมมาก ไอติมร้านนี้ดังนะ เดี๋ยวจะพามาชิมไอติมกัน เราออกมาเราก็มีผู้ชายซื้อไอติมมาให้เรา
อันนี้เป็น hazelnut เป็นไง สมกับไอติม number one ไหม number one gelato in Singapore สายตาเลิ่กลั่กละเอามา
คือร้านนี้คนเยอะมากแล้วก็ขนมน่ากินมากๆราคาดีนะคะขายเป็นพวกแบบเค้กอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกกาแฟแล้วก็เป็นขนมเค้กอะไรเงี้ยรู้ว่าร้านนี้เป็นร้านที่คนแวะนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาช่วงเที่ยงก็จะแบบคนเยอะๆร้านนี้ชักภาพหน้าร้านคือแสงสวยมากมาสักช่วงแบบบ่ายโมงอะไรเงี้ย ได้แตงโมมาค่ะแต่ว่าเป็นแตงโมสีเหลืองแล้วพี่เขาแบบว่าแกะเม็ดให้ด้วยอ่ะน่ารักมากมันเย็นด้วยนะจริงๆน่ากินเลยอ่ะ
เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวกินเลยเขาว่ามันหวานน้อยกว่าสีแดงแต่ว่าสีมัน
เฮ้ยอร่อยมากเลย
จริงเหรอเฮ้ยอร่อยมากเลยเหรอ
แค่นี้
เฮ้ยดี
มันไม่มีเม็ดด้วยอ่ะ
เออมันมีความสุขตรงไม่มีเม็ดนี่แหละ
ฝนมันกำลังจะตกค่ะตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเดินกลับไปตรงห้างที่มันมีไอ้ Lululemon เป็นแบรนด์ขายพวกชุดออกกำลังกายหรือว่าเป็นชุดออกกำลังกายแบบในอังกฤษอเมริกาหรือเปล่าที่มันดีๆอ่ะใส่แล้วนิ่มๆก็เลยกะว่าจะพาพี่มี่ไปดูแล้วเดี๋ยววันนี้เสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงว่าจะไปไหนแต่ว่ากำลังจะออมแรงไว้ <laughs> ใช้ชีวิตแบบไทยสไตล์นะคะสไตล์ <laughs> ล่าสุดก็คือมาอควาเรียมแล้วลืมเช็คเวลาว่ามันเปิดถึงกี่โมง
ตอนนี้ต้องใช้ชีวิตแบบ Londoner
ตอนนี้ก็คือเป็น 4:09
จ้ำเข้าไปจ้ำอีก
แต่ว่าอควาเรียมปิด5 โมง
จ้ำอีกเร็วอีก
โอเค thank you มาแล้วค่ะ <laughs> สับแตกตีนแตกก็คือตั๋วหมด6 คน246 ดอลลาร์ไป คนมันคือมันว่ายร่าเริงมากดูดินี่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  อุ้ยดูดิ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  ว้าวน้องน่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยครับตัวเบลิ่มเลยพี่บอลดูดิตัวเบลิ่มเลย
สามวานหายไปไหนอ่ะ
เติมพลังครับก่อนที่จะเข้าไปเล่นเครื่องเล่นกันวันนี้ทานราเมง คือเร
มาแล้วค่ะโรมีมาเที่ยว Halloween Horror Night ปีที่ 2 แล้ว นี้เราก็ซื้อบัตรมาจากข้างในเว็บก็ติดตามข่าวได้ทุกปีเขาก็จะประกาศตอนช่วงแบบก่อนตุลาแนะนำให้ซื้อมาก่อนเพราะว่าถ้าเรามาซื้อกับพวกเครื่องอย่างเงี้ยราคามันก็จะแพงกว่าด้วยแล้วบางทีบัตรมันก็หมดเร็วบางทีมันจะมีอีเวนต์แบบให้ไปกินข้าวกับผีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนสามารถซื้อมาก่อนได้เลยเพราะฉะนั้นซื้อมาก่อนจะดีกว่าแล้วมันก็จะโหลดออกมาเป็นแบบเป็นตั๋วเราก็ save ตั๋วไว้แล้วนุกก็ซื้อเป็น Express แนะนำให้ทุกคนที่เป็นคนไทยซื้อมาเพราะว่าไอตัว Express อะมันสามารถทำให้เราอะเล่นเครื่องเล่นแบบไม่ต้องต่อแถวได้ เพราะว่าการต่อแถวที่บ้านผีสิงที่นี่ใช้เวลาต่อ1บ้านอะประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันนานมาก แล้วมันมี3บ้านทุกคนมันจะไม่ทันนะคะ ก็แนะนำทุกคนว่าซื้อ Express มาดีที่สุดยิ่งถ้าเป็น Express Pass อะมันจะเล่นเครื่องเล่นอื่นๆที่อยู่ใน park ได้ก็ดีมาก ตอนนี้คือเขากำลังต่อแถวเริ่ม run เข้าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เมื่อกี้ตลกมากคือฟ้า มันเป็นโรคหัวใจ ไม่เคยเล่นเครื่องเล่นแบบพวกรถไฟเหาะมาก่อนมันกลัว ก็เลยเอามันขึ้นไปแบบรถไฟแบบหนูลมกดอะทุกคน ไอ้ฟ้ากรี๊ดตลอดทางตลกจะแทบตาย วันนี้เข้าบ้านแรกนะคะ เป็นแบบหน่วยสวาทอันนี้จะเป็นเหมือน theme park เฉยๆ เครื่องเล่นโปรดค่ะ ก็คืออยู่ๆฝนก็ตกหนักมาก ตอนนี้ก็คือสภาพแบบอย่างหมาอะดูคือถ้าสมมติว่าใครมาต้องแบบเช็คสภาพอากาศนิดนึงนะคะ ว่าสภาพอากาศแบบมันโอเคไหมอันเนี้ยก็คือทุกคนแบบเปียกมากแล้วแบบต่อคิวเครื่องเล่นอะคือปกติมันก็นานอยู่แล้วพอแบบฝนตกอะยิ่งนานแล้วก็ยิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยคือลำบากมากขอบอกเลยว่าต้องระวัง แต่ว่านุกอะเล่นครบทุกบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยไป recap ทุกบ้านอะอีกทีเดี๋ยวจะกลับโรงแรมไปอาบน้ำสระผมก่อนเพราะว่าไม่ไหวมาก สภาพตอนมากับสภาพตอนกลับฝนแม่งตก โอ้โห บันเทิง เรามาแวะซูเปอร์ซื้อแชมพูนะคะ หนูไม่รู้ว่าทุกคนไปเที่ยวต่างประเทศทุกคนซื้ออะไรกัน แต่ว่านุกซื้ออะไรรู้ไหมนุกซื้อ oyster ซอสหอยนางรม แล้วมันเป็นซอสหอยนางรมที่แบบว่าผสมเนื้อ scallop อะแล้วก็แบบมันเป็นของลีกุงกีปกติอะถ้าทำอาหารใช่ไหมแล้วเป็นพวกอาหารจีนอะซอสยี่ห้อเนี้ยคืออร่อย แล้วอันเนี้ยมันผสมเนื้อ scallop ก็เลยคิดว่ามันน่าจะหอมมาก เดี๋ยวจะซื้ออันเนี้ยไป แล้วก็ขับรถไปที่บ้านป๊าป๊าแล้วก็ให้ป๊าทำคะน้าน้ำมันหอยแบบใส่อันเนี้ยน่าจะอร่อยเนาะแต่ที่นี่ซอสเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแบบหลากหลายมาก แล้วก็ที่นี่รู้สึกว่าพวกอาหารอะไรเงี้ยไม่ค่อยหวาน ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าไม่ชอบกินหวานต้องกลับไปสระผมก่อนตอนเนี้ย สภาพ คือตอนนี้มาร้านแบบ traditional นะคะ ที่คนที่นี่แบบแนะนำมาเป็นร้านโจ๊กกบ เป็นโจ๊กแบบกบผัดก่อน แล้วก็มีแบบแยกออกมาเป็นถ้วยแต่ว่าร้านเนี้ยคือไม่มีเมนู ก็คือเมนูมีแค่ข้างบนนี้ ทุกคนก็ลองมาดูได้ มันๆจอยๆ เอาเสร็จก็กลับมาโรงแรมค่ะกำลังแก้แบบอยู่แบบร้านนะคะนี่ก็จะให้ดู detail ว่าเวลาเราแก้แบบอะเราก็มี reference ต่างๆใดๆทุกร้านเราก็แบบว่าตั้งใจทำ
Morning ค่ะ Morning วันนี้เราจะไปทานอาหารนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนดีเราก็จองเลยรถตู้ให้เพื่อนๆนั่งอ้าวว่าบาปอีดอกไม่ทำให้เพื่อนผิดหวัง เพื่อนไม่ด่ากูละหนึ่ง
บอกว่าพนพร let's go
เออพนพร let's go เดี๋ยวไม่เรารู้ได้ไงว่ากูชื่อพนพรฮัลโหล อุ้ยชีวิตวตวกสาว จองร้านข้าวอยู่ในเซนโตซากินข้าวใต้ทะเลค่ะ แต่ว่าเรียกรถมานั่งรถคันเมื่อกี้แหละ แล้วมันก็ส่งเราผิดที่ค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เราอะระหกระเหินชีวิตนั่งบัสของโรงแรมไปที่ร้านอาหาร แล้วเราก็เดินหากันอยู่นานมาก โทรไปเลื่อน reservation ว่าให้เขาอะเลื่อนเวลาจองให้เพราะว่าเราไปไม่ทันนะคะ ทุกคนคือมันเอาจริงๆปะมันไปยากมากเว้ย คือดูดิความซับซ้อนของทางมันไม่ทำให้มันง่ายๆ เปิดประสบการณ์ fine dining ที่มายากที่สุดในโลกบอก อันนี้เหรอ หรืออันนู้น แต่ป้ายอะชี้ไปทางนู้น แต่ที่ดูจะใช่คืออันนี้ ไม่รู้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมอาหารที่นี่นะคะ ว่าจะคุ้มค่ากับการเดินมาไหม ขอบอกเลยว่าถ้าไม่อร่อยคือมีโมโหอะ <laughs> คือพอดีว่าเรานั่งโต๊ะใหญ่อะมันก็เลยไม่สามารถแบบนั่งตรงนั้นได้ แต่ว่าก็คือนั่งที่นี่ก็มองเห็นปลาดีมันก็จะเป็นแทงเดียวกันกับที่เราไปนั่งเมื่อวานนะคะน่ารักดี
ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ รีวิวร้านนี้ก็คือทาน 6 คน 40,000 แล้วไม่อร่อย <laughs> ความอร่อยเป็นเรื่องแบบปัจเจกบุคคล แต่สำหรับเรา 6 คนคือไม่อร่อย <laughs> มันไม่มีความซับซ้อนของรสชาติไม่รู้ดิ รู้สึกว่า fine dine ที่ไทยแบบอร่อยกว่า แต่ว่าใครอยากมาลองก็ได้ 40,000เนี้ยดูปลาก็คุ้ม ถ้ามากินข้าวไม่คุ้มเลย ตกแล้วคนละประมาณ 6,500 อันนี้สั่งเป็นแบบ 6 คอร์ส
มีหลายคน DM มาถามว่าแบบร้านอยู่ที่ไหน ร้านอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ อยู่ตรงเซนโตซา มันจะอยู่ในโรงแรม Aquarius อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันทางลึกลับซับซ้อนมาก ถ้าสมมติว่ามาก็แนะนำให้เรียกแท็กซี่อะแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากได้แบบบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย เวลา booking มาจากในเว็บอะก็แนะนำให้จองมาว่าอยากจะได้แบบที่นั่งริมหน้าต่างริมกระจกอะไรเงี้ย แต่ว่าคือเหมือนมันจะนั่งได้แค่2คน ก็เหมาะกับการมาพาผู้ชายมาหลอกอะก็ประมาณนั้น <laughs> ให้ผู้ชายมาจ่ายตังค์อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าต้องมากันเองกับเพื่อนอะไรเนี่ยมึงก็นอนอยู่บ้านต้องมาไม่หาคุ้มยังมาแบบ ไปเดินอควาเรียมน่าจะคุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือพาทุกคนมาที่สวนสัตว์ค่ะ จริงๆสวนสัตว์ที่สิงคโปร์มันมีหลายอัน คือมันจะมีสวนนกจูโร่งใช่ไหม มีไอ Sea Aquarium มีสิงคโปร์ Zoo เป็นสวนสัตว์อันเก่า แล้วก็จะมีเป็นตัว River Park อันนี้ก็จะเป็นแบบนุกก็เคยมาตอนที่มันเปิดแรกๆ เป็นอเมซอนเป็นธีมอเมซอน แล้วก็จะมีเป็น Night Safari ที่แบบอยู่ติดๆกันวันนี้เราก็จะไปแบบ Night Safari แล้วก็ไปอเมซอนนะคะ ค่าตั๋วก็คือซื้อมาแล้วจากในแอป แอปไม่ได้สปอนเซอร์ เราก็ไม่บอกว่าแอปไหนเราไปหาเอาเอง แต่ว่ามันก็ซื้อเป็นแพ็คๆอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้มดีมันก็จะมีล่องเรือ มีอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีจระเข้ตัวใหญ่จำได้เป็นแบบ alligator ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่บอสก็คือตุ๋ย พี่มี่ก็คือไปแล้ว เป็นการมาเที่ยวสิงคโปร์ซูครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็คือสวนสัตว์แบบทำดีมากๆ มากแบบมากเลย <laughs> มันมีหลายโซนแต่ว่าหนูไม่ได้ถือแผนที่มาด้วยแหละเลยไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน อันแรกที่เรามาดูเป็น <laughs> ถามเหมือนกันเลยนก ทุกคนถามว่าตัวจริงเปล่าวะอุ้ยมันตัวใหญ่จริงทุกคน ข้ามมาอีก park หนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็น park โปรดหนูเอง ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบพวกแบบอเมซอนแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้มาที่ River Wonder เพราะว่าเขารวมแบบแม่น้ำหลายๆสายของโลกว่าแบบมีสัตว์อะไรบ้าง แล้วที่นี่คือดีมาก จระเข้ตุบึ้ม โหใหญ่มากทุกคนสวยมาก
อุ้ยไม่เคยเห็นตัวจริงมาก่อนในชีวิตเลยอ่ะ
จริงเหมือนกัน น่ารักมากเลยโหใหญ่มากเลยอ่ะ สุดยอดทุกคนต้องมาดูในครั้งหนึ่งในชีวิต เข้ามาใน park ที่เป็น Night Safari นะคะ ไม่ได้คาดคิดว่าจะมานั่งกินข้าวที่นี่แล้วมันจะใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาแนะนำสั่งกันสัก2คนหารกันที่นึงก็พอนะ เพราะว่าใหญ่จริงๆ
เพราะว่าใหญ่มาก
ใหญ่เกินไปมากอ่ะ ไอ้ราดหน้าคือจานใหญ่มาก ตอนนี้เราก็มานั่งแทมแล้วพอตอนกลางคืนนะเขาก็จะเป็นแบบนั่งรถเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเรามาก็คือจะต่อคิวนานนิดนึงอันนี้เราก็มานั่งอยู่บนรถแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปตามทางของมันที่แบบว่าเห็นสัตว์เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะเห็นอะไรไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันมืดมากแล้วนุกก็เคยมาครั้งล่าสุดประมาณ20 ปีที่แล้วแล้วมันก็ค่อนข้างนานก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรบ้าง
And assumed it was a lion. What he really saw
มันเลอหรือเปล่าวะ
remains a tantalizing mystery
โหไม่ใช่โหอะไรนะโหกล้อง iPhone อะทุกคนชัดมันเห็นเองเนี่ยตอนเนี้ยชัดโคตรๆค่ะเป็นแมงป่องกดเลย
อันนี้คือไฮไลท์ปึ๊บ
โอ้
โอ้
แมงป่อง glow in the dark ใช่มันเป็นความรู้เขาบอกว่าแมงป่องมันจะเรืองแสงตอนกลางคืนถ้าอยู่ใน UV light ที่โรงแรมค่ะวันนี้เดินไปทั้งหมดประมาณ 29,000 ไปไหนต่อไม่ไหวเหนื่อยมากทุกคนสลบเหมือนไปนะคะแต่ว่าเรายังมีแรงแต่ว่าเราแรงของเราก็คือแรงในการกินแน่นอนว่าคนไทยอ่ะถ้าเมื่อแรงหมดอ่ะมันจะมีอาหารอะไรที่มันจะเยียวยาจิตใจเราได้เท่าอาหารไทย ไม่มีอาหารไทยไปโลดเป็นข้าวกะเพราหมูสับบาปนิดหน่อยตรงที่ใส่ถั่วแต่ว่านิดเดียวไม่เยอะอันนี้ข้าวผัดกุนเชียงชิมก่อนเลย ไทยแท้อร่อยอ่ะแล้วก็มีน้ำปลาค่ะ วันนี้เรามานั่งทานข้าวนะคะอยู่ที่มารีนาเบย์เพราะว่าแวะมาเอาของเดี๋ยวเราจะไปสนามบินแต่ว่าตอนที่เราไปสนามบินเราจะแวะซื้อหมูที่สนามบินเพราะว่าเราจะซื้อหมูไปเป็นของฝากของคุณหมอแล้วก็พนักงานที่คลินิกเราญาติโกโหติกาใดๆแล้วก็ร้านอาหารที่เนี่ยแม่งเต็มอีกแล้วทุกคนคือตอนนี้เป็นวันธรรมดาประมาณวันจันทร์วันอังคารอะแต่ร้านอาหารมันก็ยังเต็มอยู่รู้สึกว่ามันคงไม่ใช่ที่สำหรับที่แบบจะต้องมานั่งกินอะไรที่นี่แล้วเพราะว่าทุกคนคิดดูดิสมมติว่าถ้าเราจะกินแค่แบบจัมโบ้ซีฟู้ดอะแล้วเราต้องแบบจองคิวมาก่อนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเราจะกิน MK แล้วต้องจองคิวมาจากบ้านอะต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ พูดถึงของแบรนด์เนมที่นี่กันบ้างดีกว่าของแบรนด์เนมที่นี่ของเยอะมากมีทุกคอลเลกชันแล้วก็ทุกคอลเลกแบบคอลเลกชันหนึ่งก็มีของแบบเยอะมากมีทุกอย่างให้ซื้อแต่แพงเพราะฉะนั้น <laughs> ของมันก็เลยมีเยอะเพราะว่าทุกคนไม่มีตังค์ซื้อแล้วเพราะมันแพงนะคะแทบไม่ได้ซื้ออะไรมาซื้อกิฟต์มาก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อแหละถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของแบรนด์เนมอาจจะต้องแบบไปดูที่อื่นมากกว่า ก็คือตอนนี้เรามาสนามบินและตึกข้างหลังนี้เป็นจีเวลตอนนี้เราเอากระเป๋ามาเช็คอินก่อนค่ะที่เราส่งกระเป๋าใหญ่มากับพี่หยกแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราถือกระเป๋าเล็กมา ทุกคนน่ากินมากเลย <laughs> เหมาะสำหรับเราสุดๆ ชอบมาก ของที่เราซื้อเยอะในทริปนี้ก็คือหมูบีเช <laughs> เยอะจริงไอ้บ้า ซื้อหมูทริปนี้ไปทั้งหมดประมาณหมื่นรวมกับที่ซื้อวันนั้นไปเป็นซื้อหมูไป10,000 <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย